คิดว่าลูกค้าถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะซื้ออะไรจากใครมันคือเงินที่เขาต้องจ่าย ทีเนี้ยเขาต้องรู้สึกมีความสบายใจกับคนคนนั้น คือแบบคนที่จะรับเงินไปจากเขาแบบมันมีความน่าเชื่อถือไหม เขาถูกชะตาคนนี้ไหม อยากร่วมงานกับคนนี้หรือเปล่า ก็เลยคิดว่ารูปร่างหน้าตาก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันค่ะ คือเรารู้สึกแย่กับตัวเองมากๆ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเต็มที่กับการขายงาน แล้วก็เหมือนเตรียมข้อมูลไปมากเพียงพอ ความรู้ของเราตอนแรกคิดว่าแค่ความรู้ แล้วก็การ take care service ของเรามันจะมากพอแล้วสำหรับลูกค้านะคะ แต่ว่าพอถึงวันหนึ่งที่ถูกคนจัดแค่เพราะว่าเรื่องหน้าตาของเรา หน้าตาเราอาจจะดูดุดูไม่เป็นมิตรตั้งแต่วันนั้นก็นอกจากพวกเรื่องงานแล้ว เรื่องส่วนตัวก็รู้สึกขาดความมั่นใจไปเลยค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าไปขายงานลูกค้า ไม่กล้าทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ เพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะไม่ชอบหน้าเราหรือเปล่า หน้าเราจะดูดุหรืออาจจะทำอะไรให้เขาไม่สบายใจหรือเปล่าจริงๆ หนูเห็นด้วยกับความสวยของเรามันก็ทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของคนอื่นได้จริงๆ แล้วก็พอเราต้องพึ่งพาเนาะความเชื่อใจแล้วก็สุดท้ายแล้วมันคือการตัดสินใจของคนคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นพอเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้เราก็อาจจะจำเป็นที่ต้องแบบหันมามองตัวเองว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองจริงๆค่ะ